ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่วัดโกรกกรากนะครับ นี่ลงมาปู จับจองที่นั่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นจอนะครับผม ดูตัวลำโพงแต่ละข้างครับ เตรียมลั่นครับ ทีมงานก็ยังพักผ่อนอยู่นะครับ บรรยากาศนะครับผม จอยังม้วนอยู่ข้างล่างนะครับ ไฟด้วยกลางคืนคงสวยมากนะครับ โอ้ด้านนี้ ล็อกอย่างดีครับ เอาลง ลงมาจับจองที่นั่งนะครับ วันนี้จะดูกี่เรื่องวันนี้ นี่มาดูหนังเหรอ